ยกวมใบไปเด้อ ได้เวลาไปทำบุญเลยเด้ <laughs> ยายกวมใบ <laughs> ได้เวลาไปทำบุญเลยเด้อ
โอ้ เฒ่าปึกอันนี้บะ
ยายกวมใบ ได้เวลาไปทำบุญแล้ว
จะเฮ็ดพอแล้ว พอแล้ว เขาสิเบิ่งหั่น พอแล้ว พอแล้ว พอ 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 พอแล้ว โอ้ย จะอายคนเลย ตาย เปลี่ยนเพื่อนอันนั้นมีบ่